สวัสดีครับ อันนี้คือหนังสือหลวงพ่อกวยครับที่เขียนขึ้นโดยคนขลังคลังวิชานะฮะ พิมพ์มาตั้งแต่ปี 2558 นะครับจำนวน 5,000 เล่ม เป็นหนังสือที่ขายดีนะครับ แล้วก็ไม่ได้พิมพ์เพิ่มนะ ตอนนี้ครับราคานะ จากเดิมครับ ที่ 299 นะครับ ตอนนี้ลูกศิษย์ของหลวงพ่อกวยที่เคารพนับถือหลวงพ่อกวยชุตินธโรเนี่ยเขาตามหากันนะครับ ราคาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,500 แล้วนะ ท่านที่มีหนังสือเล่มนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะปล่อยนะ หรือว่าต้องการใช้เงินเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีหนังสือเล่มนี้อยู่เนี่ยเขาซื้อราคาหลักพันแล้วนะ ก็สามารถไปปล่อยได้นะครับ เดี๋ยวผมจะชี้พิกัดให้ครับ ให้เข้า Facebook นะครับ แล้วก็มาค้นหากลุ่มครับ กลุ่มนี้ฮะ หลวงปู่เดินหนอิเกสโร พระเหนือโลก พระสายจิตวิญญาณโดยคนขลังคลังวิชานะ ตอนนี้ก็มีคนเป็นสมาชิกเราเกือบ 20,000 คนครับ ผมลองค้นหาครับข้อมูลในกลุ่มนะ นี่ฮะ หนังสือเล่มนี้เขาปล่อยเมื่อวันที่ 14 ครับ 14 ธันวาคมปีที่แล้วครับ ปลายปีนะ ราคา 2,300 เลยนะ หนังสือแบบใหม่ๆอ่ะ สภาพสมบูรณ์ไม่ฉีกขาดเนี่ย อาจจะอ่านมาแล้วด้วยครับ ขาย 2,300 ปล่อยไหม ปิดการขายเรียบร้อยครับ มีคนรอซื้อเยอะนะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างครับ อย่างเล่มนี้ครับ โอ้โห ปลายปีที่แล้วเช่นกันครับ ขาย 2,500 ครับ เห็นไหม ปิดครับ ปิดเรียบร้อยฮะ นี่ 2,500 นะ เดี๋ยวลองค้นหาต่อครับ อันนี้เหมือนกันฮะ โอ้โห 2,200 ขายได้ไหม ปิดเรียบร้อยฮะ โอ้โห ขายดีมากฮะ ท่านที่มีหนังสือเล่มนี้อยู่ครับ ถือว่ามีราคาที่แพงมากนะ ท่านที่จำเป็นต้องใช้เงินน่ะ แล้วมีหนังสือเล่มนี้ฮะ มาปล่อยที่นี่ได้ครับ ปีที่แล้วเหมือนกันครับ 2,550 บาท โอ้โห เขามาถามหาปิดหรือยังครับ ยังครับ พิมพ์ปิดได้เลย ปิดเรียบร้อยฮะ ขอบคุณแอดมินเพจด้วย นี่แหละครับ เล่มนี้นะ โอ้โห อย่างน้อย 2,000 แล้วนะ ยังไงถ้าเกิดว่าท่านมีก็อยากจะใช้เงินก็มาที่กลุ่มนี้ได้ครับ กลุ่มนี้นะ อย่าเข้าผิดกลุ่มนะครับ กลุ่มหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรพระเหนือโลก พระสายจิตวิญญาณโดยคนขลังคลังวิชาครับ จะมีคุณเป็นไตรพลนาถสมบูรณ์ครับ เป็นแอดมินกลุ่มนะครับ